รับสู่เกมยิงซอมบี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะลุยไปยิงซอมบี้นะครับ ดูความเหตุผลของที่ผมไปยิงซอมบี้มาแล้ว ฆ่าได้มาหมื่นตัวแล้ว นี่คือศพผู้ตายที่ซอมบี้ฆ่าตายเมื่อวานนั้นนะ เมื่อวานนั้นแบบถ่ายคลิปแบบโคตรเหนื่อยเลยทุกคนอาจจะเห็นคลิปผมนะ อืม ก็น่าเหตุผลนี้นะครับ อืม ก็ก็อยากลงคลิปดีนะครับ อืม เอาไปให้พี่ผมดูนะชื่อว่าแชมป์นะพี่แชมป์ นะ คลิปแบบนี้ ผมแบบ โคตรชอบเลยครับ ซอมบี้แบบตาโคตรเหลือง ไม่รู้มันมาไปเสพติดยาบ้ามาหรือเปล่าจะไปตาเหลืองขนาดนี้ พี่อีโรคหมาตายนี่ว่าวิอย่างแซ่บเลย อู้ดูสิทำไมไอ้นี่ติดไฟมันเกี่ยวยังไงวะ อืม นั่นแหละ
โอ้เม่นเผาศพดีว่ะ
ตอน ตอนที่ภาษาคนเอาไว้นะ ภาษาแบบนี้ต้องแบบโคตร easy เลย easy easy ผมบอกทุกคนอย่างโคตร easy เลย ว่าจะลืมบอกทุกคนไปนี่คือเกม แบบที่โหดร้ายมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีคนแกล้งเราหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องรอดูมากกันนะ ยากมายมากกว่าจะเอาคลิปนี้มาได้นะครับ ต้องเสียสละทุกบาททุกสตางค์กว่าจะได้คลิปได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละ นี่ครับปืนที่ผมได้มานะครับ มาจาก story แท้ๆเลย ปั้งนะครับ แรงไหมครับท่านผู้ชมนั่นแหละ
เออแรงแรง
เราจะไปลุยซอมบี้กันเลยนะครับ let's go
มา เลือกด่าน ด่านไหน
ผมขอเป็นด่านนี้แล้วกันนะครับ
ป้า เฮ้ยด่านรถไฟว่ะ เฮ้ยมันต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อน
ใช่
แล้วกด N ปั๊บ
อืม โอเค ไปแล้วครับ ผมไปแล้วนะครับ
ถึงด่านที่สองมาแล้วอ่า
รอมันก่อนนะครับ โอเคครับ อืม
นี่เป็นด่านรถไฟเอ้ยเอ้ยเอ้ยรอซอมบี้มาก่อน
มันอยู่ไหนครับ ไปขี่รถไฟได้ไหมไป
มาแล้วอ่า มาแล้วมาแล้วซอมบี้มาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ไหน
มาแล้วซอมบี้มาแล้วงั้น
มันอยู่ไหนวะ นั่นไง
นั่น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 ยิงยิงยิงเอ้ยไม่โดน
นี่ นี่นี่นี่
แตกเอ้ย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 
นี่ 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 นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแตกไหมแตกอู้ยิงซอมบี้ไม่โดนอ้าวยิงยิง กด
นี่แตก
ไม่สิปึ๊บมันจะแรงมาก กดยิง
อันนี้มันชื่อปืนอะไรอ่ะ
กดอุ้ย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  กดปึ๊บมันจะยิงให้แรงมาก
อืม
มาแล้ว เร็ว
เราลองปืนนี่ดู
เฮ้ยอันนี้โคตรแรงโอ้โห
นี่แตก
เฮ้ยแตกหนึ่งอู้
แตกสองอะ
ไม่สิเคยเห็นกระสุน
แตกสาม
กระสุนหล่นเป็นเพลงเลย
เหรอ
ใช่กระสุนหล่นเป็นเพลง
ตอนนี้เราจะเอาค้อนมาทุบหัวซอมบี้กันนะครับ
อ่ะ
มาครับได้เวลา ทุบตะปูทุบตะปู
อุ้ยถอยถอยโอ้ย
ทุบตะปู
ไม่ใช่ทุบแล้วก็ถอยนะ
เฮ้ขวดแก้วโซดา
ปึ๊บ ถอยก่อนถอยถอยระเบิดแป๊บซี่ระเบิดแป๊บซี่เอาโยนโยน
ดี อยากกินแป๊บ
ระวังระวังจริงๆ
อุ้ยกินเป๊ปซี่ไปเดี๋ยว้
เอ ย
ซอมบี้มันหิวน้ำหรือเปล่ามันอยากกินเป๊ปซี่ไหม
มันกินอยากกินเป๊ปซี่เหมือนกันเลย
อืมเป๊ปซี่อ่ะ
นี่ เวลามันจะมี มันก็จะได้เปิดประตูออกได้นะ
รีบมาเวลาเป็นเงินเป็นทอง
เวลามันก็จะหมด ซอมบี้จะมาแล้วก็ประตูมันจะปิดนะเห็นไหม
ไม่หรอ
มันออกไม่ได้นะ มันต้องยิงซอมบี้ก่อนค่อยออกได้ เวลามันจะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยกูตกใจบอดไอเวน
มาทำไมไอเวน
นี่นี่
วีซีฉันได้ เอ็น พี วีซีฉันได้
เอ็มพีสี่ศูนย์
เอ็ม พี สี่สิบไง
เอออะไรก็ช่าง
เอ็มพี สี่สิบ
มึงหิวน้ำนะจ๊ะ
วีซีเอ็ม พี สี่สิบแรงไหม
แรง
เอ้ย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 ไม่โดนสองโอ้ยไม่ไหลอเวน
<laughs>
อัน
สวัสดี รอ เอ็ม พี สี่สิบ
ก่อนก่อน
เออ เออ มานะครับตัวหนึ่ง
อ่ามาแล้วเว้ย
บาง
มันแตกไหมมันแตกไหมอะฮะ
กว่านี้ดีกว่า เอ็มพี สี่สิบ
เอ็ม พี สี่สิบ เฮ้ยวาร์ปได้ว่ะวาร์ปได้เอ้ย
เอ็มพีสี่สิบ นี่ เก่งเปล่า
เก่งมาก มิซีเพื่อมันกระสุนจะหมด
เอ้ามึงวาร์ปได้ก็มาดิ
แล้วก็ออกไปประตู แล้วแล้วก็มาซื้อกระสุนนะ
กูน่าเบื่อมึงน่าเบื่อ
เงินหนึ่งล้านพันยี่สิบ เงินที่กราวเยอะมากมิซี่ตัง
เออ
ล้านบทย่าย มิซี่มันจะมีตังล้านหมด
มึงหิวน้ำใช่ไหมเอาน้ำเป๊ปซี่ไปแดก
น้ำเป๊ปซี่แดก
ไอ้เป๊ปซี่
แตก
<laughs> ฮู้กูอยากลองใช้ค้อนนูนเนี่ย
มิซี่มันก็จะ มิซี่ถ้า กระสุนหมดแล้วก็ไปซื้อกระสุน ฉันมีตังพันล้านหมดเลย
ใช่นั้นหรือเปล่านี่กล้องเอออย่างแรง
อุ้ย สุดแย่งมากนั่นนั่นประตูปิดแล้ว
อันนี้มีกล่องไป อุ้ยประเทศ
อีกแล้วอีกแล้ว
มาดิ
มาเลยซอมบี้มามามา
มา อ้าวกูน่าเบื่อกับมึงว่ะเนี่ย
แล้วมือเมื่อฮะ
กูน่าเบื่อ
ฮะแตกไหมฮะ
มึงน่าเบื่อ
ฮะ
เป็นไง โหดไหม
เฮ้ยโดนเสย
กูแม่นปืนไงล่ะ
มันแตกแตก
แต่บวกแตก
แตกสองสี่
เอา โอ้
ตูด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 
ดีจังเลยกูมีแขกมาเยี่ยม
แขกแขกเว้ย
ยอแหลกเกิน
โอ้ยแหลก เร็วโว้ย
อ๋อ นี่ เอ็ม พี สี่สิบ ที่กูได้มาจากลูกน้องกู เอาละ ว้าวกูคือคนบ้า กูคือคนบ้า โอ้มึงอยากเจอน้ำเป๊ปซี่สินะ
อันนั้นของกูไปคลิปร้อนนั่นน่ะ
เอาน้ำไป
นี่ขอให้ลูกแก้วคลิปร้อน
เอา ไอ้สัตว์
โอ้บ่ให้หรอกลูกแก้วคลิปร้อนแล้วเนี่ย
นี่เอาไป
ไม่ใช่ไหลไปโอ้ยบ่ให้
โอ้ มา คอนประทามีด
อ่ะมิซี่เอาลูกแก้วไป
เออคอนประทามีดอะไรจะชนะ
กินลูกกี่เด่นกินนี่ไหมองุ่น
เอาว่า เห็นไหมคอนประทามีดปรากฏว่าคอนชนะไป
เอามาของไอ้ไป อุ้ยเนาะของของพี่อิงเด่น
แม่มีลูก สาวกำลังเดินประกวดผ้าไหมงานผ้าไหม
อี ว้าว ตื้อตื้อตื้อ
วิวอย่างยาย
ขี่มอไซค์กัน
เอ้ยจิกจกกระจกจิ้จกจะกระจี้จก
เดินเดิน อะไรนี่
เรียกเอาอะไร นี่อันนึง
งานประกวด ผ้าไหม เป็นล่ำไปประกวดผ้าไหม ตอนนั้นเดินแต่งตัวเนี่ย
อะไรแค่
อย่าไปอมเด้อลูกประคอตายเด้อ
เขาให้เลนเขาให้เลนลูกแก้ว
ให้เรียนลูกแก้วไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลูกประคอ
ลูกแก้วลงหลุมเอง แก้วมันก็ลงหลุม
หายใจไม่ได้
เอาละได้เวลามึงอยากกินเป๊ปซี่แล้วสินะเป๊ปซี่บะแดก
โอ้ยแป๊บซี่ระเบิด
มันจะติดไม่ดี
ปึ้งแตก
เฮ้
อย่าไปอมนะ
ย
โหดไหม
โหโอ้โอ้
มาได้เวลาใช้ค้อนตะกี้ใช้ระเบิดใช้แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นค้อนบ้าง
เออมิซี่อันนี้คือหัวใจนำถ้าเราตาย
ดีนี่หัวใจกูอย่างเยอะ ได้เวลาไปทุบหัว
ห้าสิบเจ็ด เออมันจะมาหรือยังเฮ้ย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 
ได้เวลาไปทุกว่า ไอ้ปามานี่
จิกจิกจิกอ่าเข้ารู้ตุ๊กตุ้ม
ไม่แล้วดิ
เย
เฮียอ้ะ อ่าเราจะเข้า ยิงลูกแก้วใส่ตุ๊กเข้ารูตรงนี้
เยี่ยมมากเลยค่ะ
อือหือ
อีกหน่วยสองหน่วยค่ะ
ระเบิด
เก่งมากค่ะ
ไหลออก ติ๊ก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  อ้าวไม่เข้า
น้ำเป๊ปซี
แตก่ซะสับ
บาคอน
เอ้ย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 ไม่โดนเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เก่งมากเลย
ไม่ถอย
นี่สิทำไมไม่ถอย
ฉันโกรธนะ
นี่สินี่สิกลับกลับก่อนกลับก่อน นี่เราจะวิ่งกลับนะ
กลับบ้านเหรอ
เฮ้ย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 เวลามันจะหมดเวลามันจะวิ่งวิ่ง เนี่ยได้กลับบ้านเลยมิซี่จบไลฟ์ให้ด้วยครับ
จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้
บาย